มาแล้ว <laughs> ไซส์สองดูดุ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับวันนี้เราก็มีเวลาอยู่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับไม่ได้เตรียมข้าวเช้ามาเลยมีแต่กาแฟคนละแก้วกับคนไทยนะโอเควันนี้เราก็เอากบใบพัด THAIFROG มาลองเล่นผิวน้ำดูรอกที่เราเอา มาใช้วันนี้เป็นรอบ8นะครับอาบูกระเสียรอบ8นะครับ เป็นรุ่น LX 992Z นะลูก10ลูกปืนนะครับเบรก8กิโลนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่หมื่นกลางๆ นะครับ รอกตัวนี้ผมตีมาแล้วอยู่1ทริปนะครับก็ ใช้งานตีลื่นตีไกลแล้วก็เบรกหนืด ข้อดีคือเบรกเขามีคลิกเสียงด้วยเวลา เราลากออกเนี่ยจะมีคลิกเสียง ครับ มีคลิกเสียงแบบเนี้ย ถือว่าโอเคนะบางทีจังหวะแบบ ปลาลากเนี่ยมันจะมี feel เหมือนแบบมีเบรก เหมือน spin อะไรเงี้ยประมาณนั้น เรามาชมนะว่าเราพอจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้นะครับ ดูแล้วรอฝนแน่นอนเลยป่ะ มีไซส์ครับ ไซส์2ครับ โอ้ยมีไซส์ อย่างบนๆหรือว่าปลารอฝน พอได้ตึงมือนะตัวนี้ โอเค ไม่ถึง2ครับโลกว่า แต้มแรกครับ ขอเป็นสวิง <laughs> ปลาไซส์ป๊อกพวกนี้มัน เวลาเรายกเนี่ยปากมันจะฉีก ครับ เราต้องใช้สวิง ไซส์โลนิดๆครับ ประมาณโลครึ่งนะครับ ก็โอเคอยู่นะ ตีปั๊บกัดเลย กอมาปึ๊กแรกกัดเลย ตีปั๊บลงไปขึ้นน้ำไหวมีโอกาสสูงมาก ที่เหยื่อขึ้นน้ำช้านะครับ พอเราตีปั๊บกอมันขึ้นเลยนะครับ ก็ปลาก็กัดเลยนะครับ เข้าหนึ่งคอนะครับเข้าด้านบนนะ ส่วนที่แข็ง กบ THAIFROG ครับ โอเคแต้มแรกมาแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปหนึ่งรูปนะครับตอนนี้เราก็ ลอกนะครับ ผมใช้ลอกเป็นอาบูครับ LX 992Z รอบ8นะครับ ตัวนี้ตีลื่นมาก10ลูกปืนครับโอเคตะกี้เราเซตเบรก หนึบไปนิดอ่อนไปนิดนึงนะครับพอดีเราตีกับป่าเราก็ลืมเซตเบรกใหม่ โอเคแต้มแรกครับครับ โอเค
คุณไม่ค่อยลื่น
มีไซส์มีไซส์ โอ้ดู ตัวเนี้ย ดูจริง ไซส์พอๆกันเลยนะกับตัวแรกครับ ดุไซส์เนี้ยมั่งดุ กัดดุดิ <laughs> กัดสะใจเหมือนกันนะไซส์นี้ มาแล้ว ประมาณโล <laughs> ไซส์โลนิดๆเหมือนเดิม นะครับ กัดดุเหมือนกันตัวนี้ไม่ใหญ่เหมือนตัวเมื่อกี้นะ ตัวนี้เล็กอยู่ ไซส์กำลังดุเลยนะไซส์แบบเขาเรียกว่ากำลังหากินโทนนะแล้วดุด้วย โอเคตัวนี้ฮะ ตัวนี้อ้วนนะครับ โอเคปล่อยนะตัวนี้ปล่อยไปเลย ปล่อยเข้าโตครับ กัดลักษณะกัดท่อแบบเนี้ยถ้าเราตีปลาลกเนี่ยให้เราดันไอตัว ท่อเนี่ยเข้าไปในหน่อยนะครับแล้วก็เราลองกดดู นะครับกดแน่นๆหน่อยแต่ถ้าสมมติว่าเรา รู้สึกว่าแน่นไปแล้วก็ถอยนะครับอันนี้ปลาเราอยู่บนเรือไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ผมก็เปิดอ่อนๆนะครับ จะกดง่ายหน่อยเวลากัดปั๊บเนี่ยอยู่เลย มันจะแตกง่ายนะครับ พยายามเซต คือปลาที่กัดติดไม่ติดอะอยู่ที่เราเซตอุปกรณ์นะ โอเคเดี๋ยวต่อครับปลากำลังกัด <laughs> ปลาไซส์นี้กัดสนุกนะครับ โอ้โทษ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  โดนขาคน ปลามันดุจัด ตาม ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้ไม่ใหญ่ ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันปลามันปนนะไซส์โลกว่าถึง2 โล 3 โลมีปนนะครับแต่ปลาใหญ่มันจะ จิบทัด ในป่าเข้าไปเราตียากมากเลยครับ ตัวใหญ่นี่เป็นไหนหรอวะ ตั้งไงใหญ่ไหมล่ะ ใหญ่จริงอะ ฟังเสียงสิ เซตเบรกใหม่ ใหญ่ ตกปั๊บเอาเลยอะ ใหญ่อยู่ ไม่ตึงมือเอาจนได้นะตัวนี้นะ ไซส์2ครับ จะเป็นตัวที่กัดเราเมื่อกี้นี่แหละตัวนี้ดุมาก ดุ แรงดี มาแล้วไซส์2ดุดุ เนี่ยหลุดเลย ปลาที่นี่มันต้องกลัวแล้วครับ ที่นี่ลูกปลาเยอะมาก กัดดุไว้ ตัวนี้ดุ น่าจะเป็นตัวที่ ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กกัดคนละอย่างนะมันจะดูตบเลย ดุตีซ้ำนี่เจอตัวนี่เอาเลย เนี่ยสภาพ แต้มที่3แล้วแต่ว่าปลามันยังไม่ใหญ่นะครับ ปลาใหญ่ๆมันเข้าปลา มีคอกไปหมดละ นะตัวนี้เป็นปลาเล็กครับ THAIFROG ครับ สภาพเหมือนเดิมนะตัวนี้ก็ ข้อดีของเขาคือผมจะเสริม หมุดไอตัวหมุดอลูมิเนียมนะครับ ตรงแกน ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นตัวใหญ่ด้านหน้าเป็นตัวเล็ก นะครับหมุดตัวเนี้ยพอดีกับตัวลวดเลยซึ่งทำให้ถ้าเหยื่อไอตัวลวดกับหมุดมันไม่หลวมทำให้เหยื่อมันแข็งแรงมากนะครับมันไม่โยกนะ ไม่เกิดอาการโยกแบบนี้ฉีกยากมากสำหรับงานพวกปลาชะโดปลาช่อน นะครับโอเค มาดูแต้มนี้ แต้มนี้ก็ ไซส์ประมาณ2โลครับ นี่ไซส์ประมาณนี้2โลนะครับ ดูแบบนี้ต้องไซส์นี้ <laughs> กัดแล้วกัดอีกนะครับกัดจนตายครับว่ากัดจนตายนะครับ โอเคขอบคุณครับ หน้าบ้าน เล่นหน้าบ้านเลย มีไซส์อีกแล้ว โหลงคอตัวนี้ โคตรอ้วนเลยป่ะ นี่อ้วนมากครับ ผมขอไปเลย ดูดนะ ดุมาก กัดติดกัดติด โอเคปล่อยเลยนะ อุ้ย
นั่นเลยสิ
โอ้ ดุชิบหาย มานี่ ระยะไม่มี ดุจริงๆ โคตรดุเลย ไซส์นี้โหยกัดสุดๆ โอเค เอาอยู่นะ THAIFROG เราเนี่ยเอาอยู่กอไวๆนะครับไซส์เนี้ยเรียกว่าไซส์แวนละเลยไซส์แวนไปนิดหนึ่งละแต่ว่ากอไวๆอ่ะมันจะกัดดีกว่าเขาช้าๆครับชะโดไซส์นี้นะ
เดิน ไม่เนียนไม่ใช่ลูกน้อง
เพิ่งปล่อยไว้เมื่อกี้มาอีกแล้วแต้มหนึ่ง ตัวนี้ <coughs> ใหญ่ไหมนิดนึงครับ <laughs> ไซส์ดีจังเลย โหกัดอยู่ครับขอไวๆหน่อย ปลาลักษณะปลามันอยู่ทำแหลมแล้วเนี่ยเป็นกอแหลมๆมันจะเฝ้าลูกปลาครับมันเฝ้าลูกปลาพอลูกปลาผ่านปั๊บมันซัดเลย กินเลยนะ แล้วในป่าเยอะมากครับปลา โอเค อยู่ โอ้การแตกเลย อยู่ในโคอยู่ในโคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อยู่ <laughs> อันนี้ไม่วัด
เยอะเกิน
ไซส์ไม่ใหญ่ครับ เราตามหาไซส์2แล้วนะ โอ้โหหลุด มันยังตามมาอยู่ โอ้ใหญ่ อุ้ย ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ กอฟาด มาเลย เปิดการสู้ครับ มันยังไม่โดนเบ็ดตัวเนี้ย มีไซส์เข้ามาอีกนิดนึงครับ โอ้หลุด ไม่เป็นไร หลุมนี้หลุมเดียวนี่ปลาเยอะมากเลยหลุมนี้ ก็ไวๆครับ นั่นไงอีกแล้ว ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ในไซส์2ได้ครับเนี่ยใหญ่ๆต้อง มีดื้อครับใหญ่ๆมีดื้อ โอเค โอเค ขยับเริ่มขยับแล้วไซส์เริ่มขยับ5 6 6 7ตัวแล้วมั้ง
เจ็ด
นะ7ตัวขึ้นเรือนะ7ตัว กับกบ THAIFROG ครับ ตัวนี้เราก็จะปลดปล่อยไปเลยนะ นี่เข้า2ขอ ตัวนี้ก็6 7ตัวสภาพประมาณนี้ ไซส์มันยังไม่ใหญ่นะไซส์ประมาณโลถึง2โล แต่ก็กัดดุกัดมันครับก็ เทคนิคกอไวนะแต่ตกปั๊บเนี่ยกอปื๊ดเลยครับ ปลามันไม่ค่อยระแวงนะถ้ากอช้าระแวงครับปลาไซส์นี้ ระแวง เดี๋ยวจะตีลุมเดิมเหมือนเดิมนะเผื่อมีตัวอีก
ตัวที่
ตัวที่8ไซส์นี้นะอันนี้เล็กสุดละ เล็กสุด ผ่านต่อไม้มา กัดเลย หลุดอีกแล้ว โลกว่า นี่ที่9 ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมง 8 โมงครึ่งนะครับ หมดเวลาเช้าแดดออกละ ก็ผลงานจากกบ THAIFROG ครับ ประมาณ10ตัวนะครับไซส์อยู่ที่ประมาณโลครึ่งถึง2กิโลนะครับแต่น่าจะ2กิโลน่าจะมีอยู่ตัวเดียวนอกนั้นกิโลกว่าไปเลยนะครับพอสายๆปั๊บเนี่ย ปลาไม่เอาเหยื่อละปลาเริ่มลงลึกนะครับแล้วก็ฝากผลงาน ครับ กบใบพัด THAIFROG ครับ